สวัสดีจ้ะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะเจ๊ดำนำพาอุ๊ยไม่ใช่สิเพื่อนซี้ไม่มีซั้วนำพา
ค่ะ เอ
หลังจากที่หลายคนคิดถึงพี่นินมากไม่เจอพี่นินมานานแค่ไหนแล้วเรา
ก็ไม่เจอเจ๊ดำเหมือนกันนะคะ
เป็นเดือนเลยปะ
เป็นเดือนแล้วค่ะลูกหนี้หายไปนานเลยค่ะ
อู้สาวไม่พูดดูสิมันยังจำได้อีกนึกว่าเดือนหนึ่งมันจะลืม
ค่ะ
วันนี้พาพี่นินมาให้พวกแกหายคิดถึงแต่ว่าอย่างที่บอกไปเราเป็นลูกหนี้ชั้นดี เราก็ต้องขัดดอกแต่การขัดดอกของเราเนี่ยมันจะมาจ่ายเป็นเงินพี่นินเขาก็ไม่เอาไงใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
อืม เอาค่ะ จ่ายเป็นเงินด้วยแล้วก็อาหารด้วยก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ วันนี้เลยพาพี่นินมากินอาหารอยู่แถวทองหล่อเยื้องๆกับสน.ทองหล่อเลยซึ่งตรงนี้เราสองคนก็มีอดีตอยู่นะสน.ทองหล่อเนี่ยพี่นินเล่าซิเป็นไงวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ใช่ โอ้10 กว่าปีแล้วนะคะก็พี่นินเจดำเนี่ยเป็นพิธีกรงานแต่งเป็นเพื่อนคู่แรกเลยที่แต่งงาน
เพื่อนในกลุ่มใช่ใช่
เนาะแล้วก็คือธีมเนี่ย polka dot เจ๊เนี่ยก็ใส่เสื้อแบบ มีทุกสีที่เป็น polka dot
เป็นจุด
เดี๋ยวให้ทีมงานไปหารูปขึ้นสักหน่อยดีกว่าเจ๊ในยุค10 กว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรหิวมากไม่ได้กินอะไรเลยในงาน
ไม่ได้กินไงเพราะว่างานเขาต้องแบบรันให้จบไง
ใช่ค่ะแล้วเสร็จก็เพื่อนก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวนินกับเจ๊ไปกินข้าวต้มแสงชัยทองหล่อ
ใช่ตัวเอกเนี่ยทองหล่อใกล้ๆ
เนาะ ก็โอ้โหมุ่งมั่นพี่นินมุ่งมั่นอาหารลอยมาเต็มเลยหมูสับต้มบ๊วยอาหารโปรดลอยมาแล้วนะคะแต่มาถูกจุดสกัดอยู่ที่สน.ทองหล่อนะเจ๊
เจอด่าน
ใช่เจอด่านยุคแรกๆของการมีด่านเลยนะ
ซึ่งวันนั้นน่ะ ใช่แล้วก็เราก็ไม่ได้ดื่มเยอะทุกอย่างมีสติหมดแต่ว่า
หลา
ประเด็นคือเขาห้ามเกินในนี่50ใช่ไหมพี่นินแต่ของเจ๊เป่ามาปูดเนี่ยมันออกไปที่76ก็เลย
ค่ะ จำเลขได้ด้วย
จำได้จำฝังใจเลยยั่วตัวเองมากเลยแบบสุดท้ายก็เนี่ยติดอยู่นี่ประมาณ3ชั่วโมงได้
เจเขาเปิดกระจกแล้วตำรวจก็ถามว่าดื่มมาไหมครับเจก็เลยว่าดีครับ on the rock ก็ดีเนี่ยก็ไปได้อีกกระทงหนึ่ง
ใช่ ตำรวจก็ถามว่าดื่มเหล้าไหมไม่ใช่อย่างไม่ใช่ว่าชวนดื่มเหล้าหมายถึงว่าดื่มจะได้เป่าอย่างนี้
อ๋อ ใช่
นี่เลยเป็นที่มาว่าร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามสน.ทองหล่อแค่นี้แหละ
จริงๆตำรวจอะอยากจับตั้งแต่เสื้อ polka dot แล้วแหละพี่ว่าจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องรอง
แกก็จุดเหมือนกันแหละวะ
<laughs> ไอ้แต่ฉันสุภาพฉันสุภาพของเจนี่จุดแบบกวนเจ้าพนักงานมาก
อินเสิร์ตภาพขึ้นมา อ๋อ โอเคโอเค
นะคะ
นั่นแหละก็เป็นที่มาว่าเราผูกพันอะไรกับทองหล่อตรงนี้
รู้ไหมว่า ใช่แล้วเจเขาได้ออกมากี่โมงรู้ไหมช่วงเวลานั้น4
กี่โมงกี่โมง
ทุ่มกว่าเจ๊บอกพี่นินแป๊บเดียวฉันถ้าให้แกทนหิวไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
ขอเคลียร์ก่อนเผื่อเคลียร์ได้เผื่อเคลียร์ได้เผื่อเจ้าหน้าที่จะเห็นใจ
ขอเคลียร์ก่อนเคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้ นะพี่นินอ่านหนังสือรอในรถแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละอ่านไปถึงตี 4ค่ะกว่านางจะออกมาเท่านั้นไม่พอนะให้พี่นินขับรถไปกด ATM มาประกันด้วยนี่คือคนเคลียร์ได้นะคะค่ะ
ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ได้เขาต้องทำตามหน้าที่ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกแล้วเป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะนั้นเมาไม่ขับนะจ๊ะ
ใช่ แล้ว 10 ถูก10 ปีที่แล้วไม่เข็ดเนาะก็ยังคบมาถึงทุกวันนี้เนาะ
ไม่เข็ดไม่พอนะอันนั้นเงินประกันยังได้คืนนี่เงินที่ยืมยังไม่เคยได้คืนยังไม่รู้จักหลาบจำนะวันนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
Teppanyaki room อยู่เยื้องๆกับสน.ทองหล่อเลยเป็นร้านที่มาปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเลย
อ่า ค่ะ เดี๋ยวทานเสร็จก็เข้าไปแวะทักทายเจ้าพนักงานหน่อย
ไม่เป็นไรดีกว่า เราอยู่ห่างเขาดีแล้ว
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กับเราไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่วันนี้เราอยู่ที่นี่ซึ่งจะพาพี่นินมากินเพราะว่าร้านนี้เนี่ยช่วงหลังเนี่ยเจ๊ดำเห็นรีวิวใน
ค่ะ
IG
อ่าค่ะ
ในเพจอะไรต่างๆที่เขารีวิวอาหารบล็อกเกอร์อาหารเนี่ยเขาก็มาทานกันเยอะ วันนี้เลยอยากชวนพี่นินมากิน แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมากินเนี่ยมันต้องรู้ว่าเฮ้ยร้านมีที่มาที่ไปเป็นยังไงขายใครอะไรยังไงราคาเป็นยังไงเมนูไหนที่เด็ดไม่เด็ดยังไงว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุยกับผู้จัดการร้านเลยต้อนรับพี่ตีนะพี่ตีสวัสดีจ้าเชิญจ้าพี่
สวัสดีค่ะพี่ตี
เชิญจ้า โอเค
ค่
โอเคสวัสดี
สวัสดีพี่ตีจ้า
ะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้าพี่ตีพี่ตี
พี่ตีค่ะ
ครับ
เป็นผู้จัดการร้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
Teppanyaki room
ใช่ครับ
ที่นี่ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Teppanyaki room ของดีของเขาคือผัดไทยกุ้งสดนั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คือ Teppanyaki เลยใช่ไหมพี่
<laughs> หอยทอดครับอ้าว
กูว่าแล้วผู้จัดการร้าน
แล้วเจ๊คุยกันมาตั้งนานบอกว่ามากินชาบู
เป็นเ Teppanyaki ครับ เพราะว่าอาหารสไตล์นี้คือ Open Kitchen อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีหาทานได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่เขาจะไปทานกันตามที่โรงแรม5ดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นึกออกพี่หรือไม่งั้นก็จะเป็นแบบสำเร็จมาแล้วในครัวแล้วก็ออกมาเสิร์ฟ
ครับ ใช่หรือไม่อะในร้านอาหารในบางร้านเขาก็จะไปอยู่ในหลังครัวเลยไม่ได้มาทำให้เราดูซึ่งร้าน
เออใช่ไหม
Teppanyaki เนี่ยเสน่ห์ของมันอยู่ในการทำอาหาร
อ๋อได้เห็นได้มองได้ดู
ใช่ ใช่เห็นว่าอาหารที่เราจะทานโอ้โหเริ่มมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้ววันนี้เมนูเด็ดที่วันนี้จะแนะนำพี่นินกับเจ๊ดำคืออะไรพี่ตี
เมนูที่อยากจะแนะนำส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะชอบทานเป็นเนื้อ
โอ้
เนาะที่แนะนำก็คงจะเป็น
โหเหมาะเลย
สายนี้ไหม
เนื้อ Black Angus
อ๋อนี่
นะครับเนื้อจะนุ่มใช่จะเป็นเนื้อ Black Angus ของออสเตรเลียนะครับ
Black Angus คือนี้ นี่ เหมาะกับพี่นินเลย
ใช่ครับจะเป็นส่วนของ
เช็ดน้ำลายก่อน
striploin นะครับแล้วก็ส่วนของเจ๊ดำผมก็จะแนะนำเป็นซีฟู้ดเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่เลย
โอเคเพราะอีนี่ไม่กินเนื้อ
ครับเพราะว่าไม่ทานเนื้อผมก็ทานเป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ดโอเค แล้วมีไก่ไหมไก่เอาไก่ด้วยได้ไหม
ไก่มีด้วยครับ
อ้าวโอเคอย่างนี้โอเค
ได้ครับ
แล้วก็พวกของทานเล่นมีไหมพี่
ทานเล่นก็มีครับ เราจะมีพวกโอโคโนมิยากิเดี๋ยวผมทำใช่เขาเรียกพิซซ่าญี่ปุ่นแต่เรียกว่าโอโคโนมิยากิ
พิซซ่าญี่ปุ่นใช่ไหม โอเค จ้ะ
แล้วก็มีทาโกะโรมีเกี๊ยวซ่าอะไรอย่างนี้ครับ
โอโคโนมิยากิ
ใช่
อ๋อไอโอโนชยามะนี่มันอะไรวะคุณสาธุโนพันเตอ๋อไม่ใช่นั่นบทสวดนี่วะ
เดี๋ยวลองทานดูครับ มันจะเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ไม่ใช่ตัดออกมาแล้วมีชีสยืด เพราะเราไม่ได้ใส่ชีส
ไม่ใช่ไหม อ๋อนี่ของญี่ปุ่นเขา
อืมค่ะ
ใช่ครับ
โอเคเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรู้กันซึ่งเมนูที่พี่ตีแนะนำเรามาทั้งหมดเนี่ยก็คือขายจริงเป็นของจริงที่เห็นอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ว่าเรามากินมา
ใช่ใช่ เราไม่ได้แต่งเรา
เจ๊อย่าคิดว่าเจ๊ได้อะไรสิทธิพิเศษนะคะเขาก็เป็นเมนูในร้านใช่
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ กลัวไงเดี๋ยวแบบคนทางบ้านดูเฮ้ยเจ๊ดำมากินมาถ่ายคลิปให้เขาแบบนี้
อ่า
มันจะมาเยอะเปล่านี่ปกติเลยที่
พิเศษกว่าจริงไหมไม่
ใช่ครับ
ขายอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่เป็นขายปกติเลย
แล้วนี่พี่เชฟยืนรอเนี่ย
ค่ะ
แบบคันมือแล้วนะ
พร้อมแล้วครับคันมือแล้วครับเห็น
คันมือแล้วนะ
ลูกค้าก็คันปากแล้วค่ะนี่น้ำลายมา
ครับมือยิกแล้ว
โอเคงั้นเราลุยกันเลยไหม
ค่ะ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเราดูกันว่าพี่เชฟจะทำออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงกับ Teppanyaki room ของคุณพี่ตีจ้ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แท้เด้มาแล้ว
เป็นยังไงครับ
ว่องไวปานกามนิดหนุ่มดูน่ากินมากพี่ตีนี่จะไม่ติดว่าต้องถ่ายรายการคือหมดไปครึ่งแล้วนะเพราะไอเนี่ยตะกี้ได้ยินนั่งข้างๆอยู่ท้องร้องหิวโว้ยหิวโว้ย
ผมก็ว่าได้ยินเสียงอะไรอยู่
IF มาร่วม 18 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราลุยเลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนจะกินให้พี่ตีแนะนำก่อนว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างเพราะตะกี้ที่เขาแนะนำอ่ะมันแค่พูดไงยังไม่เห็นภาพว่านี่มันเป็นงี้
อ๋อ ค่ะ อ่า โอเค
จานนี้นะครับจะเป็นจานเนื้อนะครับ
จัดไปพี่ตี
Black Angus นะครับของออสเตรเลียนะครับ
อันนี้ของพี่นินอันนี้ของส่วนตัวพี่นินนะโอเค
ครับในส่วนของ striploin นะครับ ครับแล้วก็
แล้วก็เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดกุ้ง
เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดกุ้งเนาะในเซตของเราอ่ะจะมีเสิร์ฟเป็นข้าวเปล่าธรรมดาหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นข้าวผัดกระเทียม
จ้ะ
อืม
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดผักได้เลย
อันนี้ข้าวผัดกระเทียม ค่ะ
ว่ากันไป
นะครับในเซตเราจะมีซุปมีเครื่องปรุงมีเครื่องเคียงแล้วก็มีผัดผักมานะครับส่วนตัว main dish
จ้ะ โอเค ก็คือหนึ่งเซตเนี่ยอยู่เลย
อยู่เลยครับแล้วก็มี main dish มีเนื้อมีอย่างจานนั้นก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำและข้าวก็จะเปลี่ยนเป็นข้าวกระเทียม
นี่ อันนี้ไม่ใช่กุ้งนะพี่ตี
เอ๊ะคืออะไรคะ
เครื่อง
กุ้ง
กุ้งเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเราคัดไซส์ตัวที่
โคตรใหญ่นะ
3-4 ตัวโลเลยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 270ถึง 300
มาจากแม่น้ำฮวงโหเลยล่ะใหญ่มาก
มันว่ายมาไกลสงสารมันต้องไปกินมันซะแล้ว
และสำหรับคนที่ทานเซตหนึ่งแล้วยังไม่อยู่ยังอยากกินของอร่อยต่อเราก็จะมีของที่ทานเล่นหรือทานเพิ่มเติมได้เรามีเสิร์ฟทั้งเป็นเซตแล้วก็เป็น
แล้วเนี่ย
à la carte เป็นจานเดี่ยวมาอันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดรวมนะครับเป็น mix ซีฟู้ดครับจะมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์กุ้งขาวปลาหมึกแล้วก็ปลากระพง
อาราคาแบบนี้อันนี้เป็นไก่ ซีฟู้ดรวม โอเค
นะครับส่วนของทานเล่นระหว่างที่รอดูเชฟทำอาหารอยู่ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะ
นี่ เกี๊ยวนักเลง
เนื้อหมูแน่นแป้งบาง
เกี๊ยวซ่า แล้วประเด็นคือที่มากินวันนี้ตะกี้ถามพี่ตีแล้วพี่ตีบอกว่าถ้าใครบอกว่ามาจากช่องเจ๊ดำเป็นไงพี่ตี
อ่ะ
รับไปเลยครับเกี๊ยวซ่าจานนี้
หนึ่งจาน
โอ้โห
ใช่
อันนี้คือสมมติสั่งเมนูอะไรก็ได้บอกว่ามาจากช่องเจ๊ดำแถมอันนี้หนึ่งจาน
ใช่ครับ
กินได้ถึงเมื่อไหร่อีก4 ปีข้างหน้าหรือไง
อ๋อเอา 3 เดือนครับ
นานไปไหม
สิ้นปีสิ้นปี
โอเค สิ้นปีเพราะนั้น
พอดีเลย quarter หนึ่งค่ะ
รีบมากัน เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะพร้อมแล้วพี่ตีงั้น
เอาอีกจานหนึ่งเมื่อกี้ยัง
อ๋อจาน
โอ้
นี่เป็นโอโคโนมิยากินะครับ
ค่ะ
ครับหรือที่เขาเรียกว่าพิซซ่าญี่ปุ่น
โอเคชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะขายดีลูกค้าก็จะชอบ
ทางเจ๊เลยอ่ะ
เด็กๆเด็กๆก็ชอบนะทานง่ายนะอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
โอโนมอ่ะนะ
โอโคโนมิยากิครับ
โอโนโอเนี่ย
โอโคโนมิยากิ
นั่นแหละตามนั้นแหละให้พูดอีกทีก็ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นพร้อมกินแล้วพี่ตี
ได้ตามสบายนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาถามดู
งั้นเดี๋ยว จัดไป
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอบคุณมากพี่ตีขอบคุณจ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
า
พี่ตี
อ่ะเรียบร้อยพี่นิน
อ่าโอเค เราแบ่งเขตกันชัดเจนเจ๊
เขตแกคืออะไรบ้างวะ
ใช่ก็เนี่ยแบ่งเส้นเลย
ตั้งแต่นี้ไปเป็นของแก
ใช่ใช่ใช่ไอ้กุ้งที่อยู่ของเจก็
ฝั่งนี้มาเป็นของฉัน
มันมาเองนะมันว่ายมา
โอ้โหไปแข็งแกร่งซะแล้ว
<laughs> ค่ะเราลุยเลยไหมลุยเลยไหมเจ๊
ตายในหน้าที่แท้ๆลุยต้องลุยแหละ
อันนี้ก็ฝั่งเจ๊
อันนี้โอโนชยามะไอโอโคโนมิยากิอยู่ฝั่งชั้นนี้
ใช่ ว่าช่วงนี้เจ๊คำๆนะออกแนวขาดแป้งนะคะก็ส่วนของแป้งให้ส่วนของเจ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่ แป้งทาหน้าไม่ใช่แป้งคาร์โบไฮเดรตงี้
ค่ะส่วนพี่ดินก็แนวฮะ
อันนี้ขอแจมด้วยได้ไหม แจมด้วยได้ไหม
แบ่งเขตแล้วไง ค่ะ <laughs> โอ้ไปขโมยกุ้งแม่น้ำนางมาดูสีน่ากิน
กินค่ะ ลุยลุยลุยพี่นินลุย กินกินเลยกินเลยไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะงั้นไว้ตรงนี้จานกลางจานกลาง
เอาไก่มานี่
อันนี้ก็จานกลาง
เด้อ
ใช่
อู้ไม่น่าเลยใกล้ขึ้นมานิดเดียวเอง
ค่ะ
ลุย
เราจะเริ่มจากอะไรดีเลือกไม่ถูกเลย
เยอะไปหมด
อ่ะข้าวแล้วกัน
จริงๆมันดีตรงที่ว่าพอมันเป็นเซตอะพี่นินเหมือนที่พี่ตีเขาบอกอะว่ามีทั้งซุปใช่ไหม
เราต้องยังไงดีคะ เราขอจัดก่อนค่ะ ค่ะ
มีผักให้ด้วยแล้วก็มีข้าวให้ด้วยดีตรงนี้เฉียบมาก
จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมีการ insert เมนูให้ดูไหมคะ ถ้าเห็นราคาเนี่ยตกใจเลยนะว่ามีราคาแบบนี้ในทองหล่อ
ใช่
ด้วย
ไม่แพงไม่แพงอ่ะกินแล้วนะ
นะคะ ค่ะ
นี่ไก่นะ
เจ๊เขาเข้าใจหาร้านมาขัดดองจริง
<laughs> อืม
ค่ะ
อืม
ข้าวนี่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบ่งกันได้นะคะจานนี้นี่น่าจะแบ่งกันได้สัก2-3
อืมทำไม
คน
ใหญ่นะเห็นอย่างเงี้ย
ใหญ่ให้เยอะมากเลยค่ะ
สโลแกนร้านจานใหญ่ให้เยอะกินไม่เลอะมุมปาก
<laughs> ดูเลยนะ
เอาเหรอ ไปจะกะไปแล้วไงเป็นช่วงนี้ลิเวอร์พูลเป็นไงบ้าง
อืม โดนโกงไง
แต่ไม่ใช่คำว่าโดนโกงสิเขาเรียกว่าความประมาทเลินเล่อของผู้ตัดสิน
ก็จะเซ็งๆเล็กน้อยนะคะเจว่าจะมีโอกาสได้เตะใหม่ไหม
เตะบอลนะ
เตะบอลหรือเตะผู้ตัดสินก็ได้มีโอกาสไหมคะ
ไม่หรอกแต่ว่ายากเพราะว่ามันไม่มีอ่ะตัดสินผิดพลาดแล้วมาเตะใหม่มันยากมากเลยอ่ะไม่งั้นมันก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายหลังจากนี้ไง ก็อาจจะต้องอดทนไปแล้วเดี๋ยว ให้ผู้ตัดสินเขายกระดับมาตรฐานการตัดสินเอาแล้วกัน
แต่ฟอร์มดีมากเลยนะคะปีนี้ดูเด็กหงส์นี่ฟินมาก
เพื่อนๆที่หายไปใน Facebook ก็กลับมากันเพียบเลย
เหรอ
ปีแล้วหายไปกันหมดเลยไม่มีใครพูดเลยเรื่องบอล
จริงเหรอ มีหน้าล่ะช่วงนี้เพื่อนๆเด็กมี แมนยูก็หายไปเหมือนกันนะคะไม่ค่อยเจอใครโพสอะไรเลย
ใช่
เขาหายไปไหนกันเหรอเจช่วงนั้น
ฮะน่าจะไปทำใจอยู่แหละดูแล้ว
เหรอ
แล้วถามพี่นินโซฟาตอนนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถึงตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเบรก FIFA Day พอดีพี่นินชอบนักเตะคนไหนของลิเวอร์พูลที่สุดถ้าดูฟอร์มตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาถึงตรงนี้
อ่ะ โอ้โห ชอบคนไหนที่สุดเหรอ
โซโบสไลล้อหล่อแก
ใช่ใช่คนนี้มันทุกคนต้องลงความเห็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะหล่อด้วยแล้วก็เก่งแล้วก็โอ้โห
หล่อมากเลยอ่ะ ยอดดีอ่ะ
ลูกยิงน่าสุดยอดเลยเนาะเจเนาะ
ยิงดีมากยิงดีมาก
แต่ว่าจริงๆก็ชอบทั้งทีมนะคะกักโปนี่ชอบเป็นการส่วนตัว
เพราะอะไร
เพราะนางเป็นคนที่รักพระเจ้ามากเลยนางอ่านไบเบิลอะไรอย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็ดูนิสัยดี
ดีดีดี
ค่ะ
ล่าสุดก็เจ็บแต่ว่าเชื่อว่าจะหายกลับมา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ชอบใครอีกนูนเยสก็ชอบอยู่แล้วคือมั่นใจอยู่แล้วไม่เคยรู้สึกขอแค่โอกาสแหละ
จริงแค่ปรับตัวได้เนาะแต่งานเนื้อโดนบ้างยัง
เนี่ยค่ะกำลังจะโดนค่ะ
โอเคอ่ะพี่นินกินเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวบอกแฟนๆว่าเป็นไง
อ่ะแล้วเจ๊ไม่ชอบใครบ้างเนี่ย
ตอนนี้ในแมนยู
เอางี้เหลือชอบใครบ้างในแมนยู
ในแมนยูอ่ะเฉยๆแต่ตอนนี้ไม่ชอบอยู่คนหนึ่ง
ใครคะ
เนี่ย
<laughs> ไปไม่ชอบน้องแจ๊บกับน้องบิ๊กทำไมอ่ะเขาก็ถ่ายดีนะ
แกนั่นแหละ เป็นไงเนื้อเป็นไง
ดีค่ะ
แล้วในบรรดาตัวใหม่นี่ประทับใจตัวไหนมากที่สุดครับ
ตัวไหนไม่สุดก็ต้องโซโบ้แหละ
อืม
ไม่มีใครฮอตเกินเขาละ
จริง
เนาะคะ
ส่วนของเจ๊ดำแมนยูก็อัมราบัตได้มาก็ดีใจนะเสือกจับไปยืนแบ็คซ้ายซะอีก โอนาน่านี่ก็ ตรงไปตรงเลยก็ยังไม่ค่อยพอใจใครเท่าไหร่ ก็อดทนนะแฟนแมนยูอดทนกันต่อไปนะ
แต่ดูฟอร์มแล้วก็เบียดเลยนะคะปีนี้เบียดแมนซีไปยาวๆเลย
แล้วแมนยูเบียดใคร
แมนยูอยากเบียดใครอะคะ แต่สงสารเชลซีมากเลยเจ๊เกิดอะไรขึ้น
เปลี่ยนทีมเยอะไงพี่นินเปลี่ยนเยอะเกินแล้วมันก็แบบ
นอกจากสงสารเชลซียังสงสารไอ้นี่ด้วยลาเวียด้วย
นี่แหละ
ผิดพลาดไปนิดเดียวเองนะคะ
สรุปก็ยังไม่เล่นเลยนะยังเจ็บอยู่นะแต่ก็ดีแล้วพอลิเวอร์พูลก็ได้กราเฟนแบชมาก็น่าจะโอเคกว่า น่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลมากกว่า
ทรงดูดีเลยนะ
ใช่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 ตอนนี้กลางของลิเวอร์พูลนะโซโบเอนโดแล้วก็แม็กก้า3คนสลับกราเฟนแบชเล่นแล้วก็มีเคอร์ติสขโมย <laughs> เคอร์ติสโจนอีกคนหนึ่งก็โอเคละเล่นทุกวันพวกนี้
แล้วเตียโก้อัลคันทาร่าล่ะครับ
พี่นินคิดยังไงถ้าเตียโก้อัลคันทาร่ากลับมาแล้วไม่มีตำแหน่งตัวจริง
ก็ไม่ได้คิดยังไงเลยอ่ะเจ๊
<laughs> ก็โอเค
ใครก็ได้ค่ะเพราะเราเล่นเป็นทีม
อ๋อแล้วแต่ JK
ใช่แล้วแต่ JK
โอเคโอเคมีอะไรอยากฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ไหมกับความคาดหวังของพี่นินซึ่งปีนี้รู้สึกเสียงดังขึ้นมาใช่
เสียงดังมากเลยค่ะ
บอก
เตรียมเฮเลยล่ะเตรียมเฮเลย
<laughs> โอเค
ต้องมีได้สักถ้วย แต่อย่างมากๆก็ 3-4 ถ้วยไปเลย
อ๋อยังไม่ได้ในถ้วยหนึ่งอย่างมากๆคือ 3-4 ถ้วย
ค่ะ
อ่ะตามนั้นส่วนแฟนแมนยู อดทนนะ อดทนอย่างเดียว
และแมนยูจะลงมายูโรป้าไหมครับ
ถ้ายูไนเต็ดจะตกรอบแชมเปี้ยนลีกนะเอาที่4เลยอย่าลงไปอันดับ3อย่าไปเล่นยูโรป้ามันจะได้มาโฟกัสในลีกให้มันติด top four ไงไม่งั้น
แต่ล่าสุดเซบีย่านี่ก็ที่3นะตอนนี้
ใช่ไหมเซบีย่ามันจองเดี๋ยวมันจะลงมาเล่นกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวคอยดูเถอะ
เดี๋ยวลิเวอร์พูลหนีไปคอนเฟอเรนซ์แทน
ผมบอลปากนะ เต็มที่ก่อน
แต่ก็งงนะแมนยูก็ดีๆอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นอะเจ๊
นั่นน่ะดิบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แปลกๆเนาะ
มันเหมือนมันมีคลื่นใต้น้ำมีแบบ ปัญหาภายในทีมอะไรเงี้ย
เขาเตะที่สนามหญ้าด้วยเหรอ
ใช่
มันเกี่ยวอะไรกับคลื่นใต้น้ำอะ
หมายถึงว่ามีแบบงัดข้อกันเรื่องของซานโชเรื่องของมักควายเรื่องของอะไรหลายๆคนที่แบบมีปัญหากับเรื่องของลูกรักเทนฮากที่คนเขาบอกอันโตนี่โอนาน่าฟอร์มห่วยทำไมยังได้เล่นก็ว่าไป ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะรอดไม่รอดไม่แน่นะเทปนี้ on เนี่ยอาจจะไปแล้วก็ได้นะ
ใครไปคะ
เทนฮากก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เรียบร้อยพี่นิน
หายแวบเลย
กิน ไวมาก
เรานี่ยังกับนักมายากลนะเจ๊
เสกปุ๊บเดียวดีนะไม่มีนกพิราบออกมาด้วยตะกี้ <laughs> อร่อยมากพี่ตี
อร่อยมากค่ะพี่ตี
เป็นยังไงบ้างครับถูกใจนะครับ
ถูกใจมากคือ
เห็นซัดเกลี้ยงทุกจานเลย
แน่นไปหมดเลยค่ะตอนนี้คนเดียวกับที่เดินเข้ามาหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าเดินออกประตูไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะเบียดเสียดนะตอนนี้
ค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็คือที่สัมผัสได้เลยอย่างแรกคือใช้ของดี
<laughs> อืม
ใช่ครับเรา
วัตถุดิบดีอันนี้สัมผัสได้เลยจากการกินกุ้งเอยไก่เองก็ดีหรือว่าผักหรืออะไรเงี้ยมันของดีอันนี้จากที่เจ๊สัมผัสนะ
ของดีเกินราคาเลยอ่ะเจ๊
เออ
ค่ะ
คือในเรื่องวัตถุดิบเราจะเน้นคัดมาให้ลูกค้าครับคือของ
อ่ะ
อืม
อาหารทะเลมันก็ต้องสดครับอะไรเงี้ยทุกอย่าง
ใช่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 
จะสดนะครับสดสะอาด
ค่ะ
อืม
แล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่ตีขอ location อีกทีค่ะ
ร้านอยู่ที่ตรงซอยทองหล่อก่อนจะถึงซอยแล้วอยู่ระหว่างซอยทองหล่อ19กับ21ครับอยู่ตรงกลางนี้แต่ถ้ามองง่ายๆก็คือตรงข้ามกับสถานีตำรวจเลย
อ๋อโอเคตรงกลาง ตรงข้ามกับสน.ทองหล่อเลย
นะครับ ครับส่วนผู้ที่ขับรถมาก็สามารถจอดได้ที่ซอย21เลยมีที่จอดรถให้ครับ
โอ้สะดวก ใช่เพราะเมื่อกี้เราก็จอดแล้วงี้จอดแล้วต้องรับบัตรมาสแตมป์ได้ไหม
ใช่ใช่ มาสแตมป์ที่นี่เลยครับ
เฉียบ
เพราะคนที่มาบางทีเขากังวลว่าเอ๊ะไม่มีที่จอดรถอะไรแต่ของเราสะดวกเลย
อันนี้มีนะจอดเยอะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะเพราะว่าเดินจากที่จอดรถมานิดเดียวใกล้
สำคัญมากสำคัญมาก
ใช่ที่จอดรถอยู่ตรงนี้เอง
มากแล้วก็ ค่ะ
ใช่
แล้วก็กว้างด้วยจอดได้หลายคันใช่
ลานกว้างเลยเจ๊
ใกล้มากใกล้มากเฉียบ
ค่ะแล้วก็เปิดกี่โมงคะพี่ตี
เปิดในวันธรรมดานะครับร้านเราจะปิดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์นะ
ใช่หยุดวันจันทร์
วันจันทร์มาไม่ได้กินนะ
อังคารจนถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่ม
โอ้
อื
นะครับ
โหนั่งชิลได้นะใครที่แบบ
ม
เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเร็วหน่อยตั้งแต่11 โมงจนถึง5 ทุ่มกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามื้อไหนก็ได้กินนะมื้อเที่ยงก็ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
มื้อเย็นก็ได้กินหรือใครหิวตอนดึกก็มาได้
ใช่
ใช่
ใช่เพราะเรา
ปิดตั้ง 5
แต่วัน
ปิดตั้งแต่ 5
ทุ่มอ่ะ
ธรรมดามื้อกลางวันไม่ได้กินนะวันกลางวัน
ทุ่ม
เออ
มีแต่มื้อเย็นเสาร์อาทิตย์ก็มีทั้งวันตั้งแต่กลางวันกับเย็น
ใช่ใช่ใช่ เออ
ค่ะ
เฉียบเลยเฉียบเลย
ราคาค่ะพี่ตีตะเกียบนินดูในเมนูเนี่ยตกใจเลยนะเพราะว่าคือราคาดีมากเลยค่ะพี่ตี
ครับอ๋อกับเรื่องราคานะครับมันเป็นความตั้งใจที่เราจะเปิดร้านอยู่แล้วเหมือนที่บอกในตอนต้นว่า Teppanyaki เนี่ยไม่ใช่หาทานง่ายๆเราเนี่ยตั้งใจให้มันมีร้าน
อืม
Teppanyaki ที่มาเข้าใกล้ทุกคนมากขึ้น
ค่ะ
เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น
ใช่ในการเข้ามาใกล้ก็ต้องเข้าถึงด้วย
อ่า
ใช่ไหมครับเราก็เลยมีในราคาที่ตั้งแต่200 100กว่าบาท200 จนถึง800ถึง1,000 สามารถ
อ่า แล้วแต่ใครสะดวก
ใช่มีหลากหลายอยากได้แบบไหนเราก็จะพยายามจะมีให้หมดเพราะว่าผู้คนตรงนี้ก็หลากหลายมีทั้งคนทำงานคน
อ่า
ค่ะ
มาทานอาหารเย็นครอบครัวก็จะเยอะครอบครัวจะนิยมมากเพราะเด็กๆจะชอบมากอะไรเงี้ย
อืม ว่า จริงๆเนี่ย Teppanyaki เนี่ยถ้าเป็นเซตอย่างที่ตะกี้เราทานอะเซตไก่เนี่ย 200 บาท
เริ่มต้นร้อยใช่เริ่มต้นร้อยกว่าบาทเนี่ยหาไม่ได้จริงๆนะคะ
200 บาท เออ เพราะนั้นตามนี้
เราพยายามจะเข้าถึงให้ได้ทุกคนตรงนี้นะครับ
เฉียบ
แล้วตะกี้เยอะด้วยนะไก่
เออ เยอะเยอะเยอะต้องแบบเป็นแถวเลยก็
ค่ะ
ปริมาณนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรา
คืออิ่มอะจุกอันนี้คืนยังนั่งอืดอยู่เลยดีไหม
ใช่ คืออิ่มอย่างนี้กลับไปต้องมีความสุขด้วย
ดีไม่เลยออกอากาศก็ดีแค่ไหนเมื่อกี้
<laughs>
ก็ต้องฝากแฟนๆอีหอยหลอดด้วยถ้าบอกพี่ตีมาหาพี่ตีเลยที่
ค่ะ
Teppanyaki room แล้วก็บอกเขาว่ามาจากช่องเจ๊ดำเกี๊ยวซ่า1จานไปเลยแถม
<laughs> ครับ
เกี๊ยวซ่าหนึ่งจานแถมให้แล้วก็แถม
ให้
ใช่
บินเจ๊ดำมือนี้ด้วยแถมไปด้วย
ใช่ฝากจ่ายด้วยก็แล้ แล้วกันนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ได้เดี๋ยวเซ็นไว้ก่อน
ค่ะ
สำหรับคนที่ตามเพจของเจ๊ดำนะครับผมก็วันนี้เจ๊ดำเข้ามาแนะนำให้ละ นะครับใครสะดวกเวลาไหนยังไงขอให้ลองเข้ามาทานนะครับรับรองว่าจะมีความสุขแล้วก็อิ่มอร่อยไปกับอาหารที่เราทำให้แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆครับ
Teppanyaki room ขอบคุณพี่ตีจ้าขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
จ้าพี่ขอบคุณมากจ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยนะจ๊ะด้านหน้าตรงนี้นะใครคิดถึงพี่นินวันนี้น่าจะหายคิดถึงแล้วพามาแล้วเดี๋ยวเจออีกทีก็คือสิ้นปีเลยเพราะเดี๋ยวนางจะไปยุโรปเดือนครึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ น่าจะได้เนื้อคู่กลับมาเลยค่ะไปนานขนาดนั้น
คือมีสองอย่างถ้าไม่ได้เนื้อคู่กลับมาก็เนื้อปลิ้นนะดูแล้วกินหนักอะดูทรงแล้วไปยุโรปเนี่ย
ค่ะ <laughs> ท่าทางเอาไงดีคะเนี่ย ค่ะ
อ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะตามนี้นะเนี่ยแฟนๆเขาถามมาพี่นิน
โอเค ว่า
in Love จะ comeback เมื่อไหร่
เออพี่นินเนี่ยหายไปเดือนนึงโอ้ยขออภัยยุ่งจริงค่ะไปเรียนเยอะมากแล้วก็ภารกิจเยอะจริง
เขารออยู่นะเขารออยู่นะแฟนๆเจ๊ดำนี่เขารอพี่นิน in Love อยู่นะ
โอ้เนี่ยค่ะเนี่ยมาออกช่องเจ๊ดำก่อนแล้วเดี๋ยวจะจริงๆอยู่ยุโรปเดี๋ยวจะพยายามถ่ายวิวอะไรมาฝาก
ดีมาก เฉียบเลยเฉียบเลย
ไปหลายประเทศเลยค่ะ
ฝากด้วยฝากด้วยกดไลค์กดแชร์พระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ